เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอย 9เด้อวันนี้นะคุณผู้ชมมาอยู่กับ Party Night คุณผู้ชมเกมนี้ จัดไปที่เดิมพัน10 บาทแล้วก็เปิดเทอร์โบไปเลยนะคุณผู้ชมวันนี้ไปอย่างไวนะคุณผู้ชมขอ1,200พอหลอมๆ <laughs> อะไรวะหลอมๆแหลมๆจอมจอมจอมแจมจุ่มจำ แฮ่อะไรเนี่ยโอ้โหไหล โอ้โหโคตรไหลพี่ก็ไหลเกินนะ พี่ไหลขนาดนี้นะเอาบ้านเอารถผมไปเลยดีกว่า <laughs> พี่จะไหลแบบนี้ไม่ได้นะไหลเยอะไปนะ เข้ามานะโอเคเริ่มจ่ายคืนตรงไหนวะเนี่ยนะ คุณผู้ชมสวยครับแผ่นดิสนะอ้าวเข้าเลยว่ะเข้าด้วยความรวดเร็วว่ะคุณผู้ชมนะ จะถึง600ไหมนะมาดูกัน อันนี้ล่ะนะโอ้โหคูณ2ไฮมึงก็พ่อมึงตาย <laughs> ไม่น่าถึงแล้วล่ะคุณผู้ชม คูณ2นี่น้อยจัดนะคุณผู้ชม600ไม่ถึงแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหเศร้าเลยนะคุณผู้ชมสลดจัดไป คุณผู้ชมสวยว่ะ ให้มันโอ้ย1,000ว้าว 1,440 ถึงเฉยคุณผู้ชมเอาว่ะ โคตรเอาคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอ้โหกลับบ้านเท่าไหร่ดูดิ โอ้โหคุณผู้ชมกลับบ้าน 2,116 บาทคุณผู้ชมอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมและกำไรวันนี้ก็เรียกว่าปาไป 1,300 1,316 บาทครับกำไรวันนี้ทะลุว่ะทะลุเป้าโอ้โหสุดจัดนะและเร็วจัดเหมือนกัน <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้แหมมาเร็วไปเร็วมาแรงแซงนรกบาย